คือบ่นว่าอยากได้แล้วก็ซื้อเลย
ซื้อไวมาก
ซื้อปุ๊บ
ถ้าคิดเยอะก็จะแบบ เอ๊ะซื้อดีไม่ซื้อดี สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อไง
แล้วก็จะอ่านมาเสียใจทีหลังว่าทำไมเราไม่ซื้อ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แนะนำตัวก่อนจินเอง
เคสค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
ก็อาจจะมาแปลกจากคลิปที่แล้วหน่อย
เราจะมา unboxing กันคือเดือนนี้ช็อปหนักมาก
ต้นปี
ต้นปี
เดี๋ยวเราก็จะมา unpack ของที่เราซื้อมาทั้ง Twitter IG
แล้วก็มีพวก Shopee ด้วย ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะไปตามกันง่ายๆ มันจะมีเสื้อผ้าที่ทางร้านส่งมาให้เราด้วยนะ ก็เป็นร้านที่เราคัดมาแล้วแหละว่าเราชอบอะมันเป็นสไตล์ของเรา ก็เป็นตัวที่เคสเลือกแล้วก็จินเลือก
เสื้อผ้าสไตล์ของที่เราชอบใส่ ที่ทุกคนถามว่าแบบปกติซื้อร้านไหน วันนี้ก็ตามคลิปนี้เลยนะ
ไปตามกันได้เนาะ
นี่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวมาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่า เอาเป็นอันไหนดี คือมันเยอะมากอะเลือกไม่ถูก
ร้านนี้เรามีของบ่อยมาก คือถ้าเกิดใครถามว่าเราซื้อเสื้อผ้าจากไหนอะ คือเคสอะซื้อแต่ร้านนี้เลย ตัวนี้รอตั้งเดือนหนึ่ง
จริงจริงจัง
ใช่ตัวนี้เลย เดือนหนึ่ง นุ่มไหม
นุ่ม นุ่มนิ่มนะ มันไม่เป็นขุยด้วยอะ คือเราอะซื้อไหมพรมมาแล้วรู้สึกว่าบางเกรดเดี๋ยวมันจะเป็นขุยๆป่ะ
ช่วงนี้คนฮิตกักเยอะนะ
ไม่รู้ยังฮิตอยู่หรือเปล่า รู้สึกว่าใส่กั๊กแล้วมันน่ารัก แล้ว detail ข้างหลังมันก็คืออย่างเงี้ยทุกคน
มันผูกโบได้
เก๋อะ
ก็ดูน่ารักใส่ง่าย ผ้าไม่หนาไม่บางมาก คิดว่าใช้ที่ไทยได้ แล้วก็แบบ
ผ้านุ่มแล้วก็ยืดหยุ่น
เดินไปเที่ยวห้างเก๋ๆ
ไปดูตัวต่อไปดีกว่า
อ่ะตัวต่อไป ตัวไหนดี ตัวนี้เป็นกระโปรงค่ะทุกคน ผ้าลูกฟูกน่ารักมากเลยอะ เคสเลือกมาสีครีมจากร้าน Stylist Shop สั่งใน Shopee ก็ได้นะ เพราะว่าใน Shopee มันมีโค้ดมาบ่อย
ข้างหลังจะเป็นแบบเอวสม็อกอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้เป็นไซส์ S นะที่เคสเลือกมา นี่ยาวมากอะ
แต่ว่าเราเห็นคุณเจ้าของร้านเขาอะสูงประมาณ 150 กว่าๆ เขาใส่แล้วมันน่ารักดีก็เลยไปซื้อตาม
ตามจริงใส่แบบง่ายๆเลยนะ ใส่กับเสื้อยืดอะสีขาว
เสื้อยืด
แล้วก็สะพายกระเป๋าที่มีสีสันอะ
ใช่ ใช่ก็เก๋ อันนี้เรียกว่าเอาเป็นชุดแบบลำลองออกบ้านง่ายๆเลย
แล้วก็มีเสื้อบ้านร้านนี้ที่เคสซื้อมา
ใช่ร้านนี้เราก็ซื้อ
อันนี้คือเดรสใช่ไหมอ๋อ
ใช่ นี่เป็นเดรส เป็นผูกอะ มันจะใส่เป็นเอี้ยม แล้วก็ใส่เป็นเดรสแบบเดี่ยวๆอย่างนี้ก็ได้ นี่ ถ้าใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็คือ ผูกโบ
ข้างหน้ามันมีความน่ารักตรงที่มันแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะมันย่นๆหนามันเหมือนเกี๊ยวอะ
ตรงนี้ มันเหมือนเกี๊ยว
ความสั้นความยาวของสายก็คือแล้วแต่เราเลยเนาะแต่แบบ
เราเลือกผูกเองได้ชุดไม่สั้นมากไม่ใส่แล้วไม่โป๊คนที่สูงประมาณ160ก็ใส่ได้นะตัวเนี้ย
แต่ว่าอันนี้ไม่มีซับในนะแต่จริงว่ามันไม่ได้บางอะผ้ามันก็ค่อนข้างหนาแล้วผ้าเหมือนผ้าลินินปะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผ้าอะไรแต่ว่าเดาว่าน่าจะเป็นผ้าลินินมันเป็นแบบเย็นๆเนาะ
มีหลายสีมากที่เคสเลือกมาเป็นสีเบจ
เรารู้สึกเบจมันออกเป็นน้ำตาลเลยเนาะ
มีสีนี้แล้วก็มีสีน้ำตาลเนี้ยเข้มขึ้นมาอีกสีนึงมีฟ้ามีเขียวมีแดงชมพูพีชอะคือเยอะมากทุกคนลองเข้าไปส่องไอจีเขาดู
อ๋อ
<laughs> ชี้ช่องทาง เราไม่เคยใส่ชุดลายดอกเลยอะ
อันนี้เป็นแบรนด์ IG นะคะแอบไปส่องมาก็คือเป็นรุ่นพี่ที่มอเกษตร
อุ้ยแขนมี detail ตัว
เขาเพิ่งเปิดร้านใหม่ด้วยนะจินเอ้ย
นี้ของจิน อุ้ย <laughs> อันนี้จินอันนี้เคส
จินจะลองแบบเอาแขนล้วงเข้าไป detail ของตัวเนี้ยคือเป็นผ้าเชิ้ตนะแล้วก็แขนแบบ
อุ้ยเราชอบความแข
แขนพองๆก็คือเล่นใหญ่
นพองๆเหมาะกับจินตัวนี้
ผ้าอย่างนี้รีดยากใช่ป่ะเคส
แต่ผ้ามันรีดยากหน่อยอะ
อ๋อเราว่าใส่แล้วค่อนข้างจะร้อนนะคะทุกคนเพราะว่าเนี่ยข้างในมันเหมือนทำเป็นผ้าสองชั้นอะเคสลองจับดิ
ไหนแต่ข้างในมันนุ่มอะ
แบบ เขาทำเป็นมินิเดรสความยาวจะอยู่ที่ประมาณ29อะ
อุ้ยถ้า29เคสก็ใส่ได้แต่ว่าเคสเป็นคนไม่ชอบใส่ดิเชิ้ต
ดอยๆกันไปใส่ก็ได้เคส
แล้วก็เอาเนี่ยเอากั๊กมาใส่ทับอะ
เอากักมาสิ
กั๊ก นี่เอาไปใส่กับกั๊กก็แบบหุยเก๋อะดูเป็นเด็กนอกไปถ่ายรูปที่คาเฟ่มินิมอลเก๋ๆมาก
เอ้ย อ่ะดอยไหมพรมแล้วหนึ่ง
อ้าว
<laughs>
<laughs> มีคนจะดอยของเราอีกแล้ว ไม่เคยใส่ลายดอกเลยอะแต่ว่า เป็นคนที่ชอบคนที่ใส่ลายดอกอะหมายถึงว่าแบบเห็นเดรสลายดอกแล้วก็อยากลองแต่ไม่รู้ว่าจะเข้ากับตัวเองไหม นี่ detail แขนปลายแขนก็คือเหมือนตุ๊กตาแหละแขนตุ๊กตาปะแต่เป็นแขนยาวแบบนี้ ผ้าเหมือนเป็นผ้าลูกฟูกอะ
แต่มันไม่ใช่ลูกฟูกหนานะบางกว่าตัวกระโปรงของเคสนะอันนี้
คิดว่าใส่แล้วไม่ร้อน
ให้ดูใน detail เนื้อผ้าใกล้ๆนี่ก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ย ดูเขาออกแบบลายแบบดูดิ
ลายนี้
อันนี้ดูแบลเนาะ
โคเรียดูเกาหลีดี
อันนี้ก็จะเป็นชุดนอน
อ้าว ตัวนี้เคสพีมาเป็นร้านที่พีบ่อยเหมือนกันเพราะว่าเขาพีราคาถูกอะแล้วของค่อนข้างถามว่านานไหมก็นานแหละแต่ว่าไม่เกินไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิน1เดือน เป็นลาย
ลายท้องฟ้าหรอ
ท้องฟ้าแต่เรานึกถึงแบบน้องวัวทุกทีเลย
แขนยาวเหรอเคส
ใช่แขนยาวขายาว
ผ้าดีจริงว่าผ้ามันไม่หนามากคือมันจะมีแบบชุดนอนที่แบบผ้าหนาแล้วรู้สึกว่าเราใส่ไม่สบายตัวแต่อันนี้คิดว่าน่าจะใส่สบายนะเพราะว่าผ้ามันบางแล้วก็ลื่นๆด้วยส่วนกางเกงก็เป็นเอวสม็อกนะคะทุกคนยางยืด
นี่ตัวนี้ก็พีมา190 บาท
ตามสไตล์เคสนะก็คือสีเนี้ยสีเนี้ย
สีฟ้าช่วงนี้อินสีฟ้าไงก็เลยแบบหยิบจับสีฟ้าไว้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละแล้วก็มีอีกร้านที่สั่งมาจาก
ฟ้า
Shopee
ใครว่า ชุดนอนจะมีแค่ชุดเดียว
Crazy ชุดนอนของฉัน
Oh my god Oh my god นี่ของจีน
คนละโทนมากอะจริงคือแนวเย็นๆตอนนี้ของเรากลายเป็นโทนร้อน
เพราะว่ากะว่าจะเอาไปใส่ที่คอนโดแล้วแบบคอนโดห้องจะเป็นแบบแสงอบอุ่นอะไรเงี้ยโทนมันไม่ค่อยสดใสก็เลยเอาชุดนอนไปช่วย ส่วนทรงก็เป็นทรงแบบเดียวกับเมื่อกี้เลยเนาะ นี่สีก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่อันนี้สีนี้
อันนี้สีส้มเดี๋ยวแปะรูปให้นะคะส่วนเนื้อผ้าก็คือ นิ่มๆอะคือมันไม่หนาแล้วก็ไม่บาง ถือว่าแบบใช้ได้เลยอันนี้เท่ากันมีตัวสีแดงอะที่สั่งมาแล้วรู้สึกว่ามันหนากว่าเพื่อน
ตัวสีแดงจะใส่แล้วรู้สึกว่าค่อนข้างร้อน แต่ว่า3ตัวเนี้ย ก็คือยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอเคอะผ้าไม่หนา อุ้ยดูแพคเกจจิ้งดิ ดีอะเป็นถุงซิปรูดปิดได้
แล้วคือ148
ดีดี
148แบบ
พร้อมส่งด้วยไม่ต้องรอพี
ทำไมถุงมันคล้ายๆน้องคาวของเราเมื่อกี้เลยอะแต่ Shopee ไม่มีลายนั้นนะ
อ๋อเหรอ
ยังไม่มีร้านไหนที่นำเข้าลายนั้นไง เราก็เลยต้องไปพีทวิต
อันนี้มันจะออกแบบสีอะไรพูดไม่ถูกอะแต่ว่ามันก็เป็นทรงเดียวกับที่เคซื้อมาแหละ
เขียว เขียวมิ้นท์มิ้นท์ปะเกือบมิ้นท์อะแต่ว่ายังไม่ถึงมิ้นท์
อันนี้มันมีไซส์เดียวใช่ไหมเคที่กดใน Shopee
ใช่ๆมันเป็น free size อะทุกคนแต่เราคิดว่าก่อนจะยืดก็คือประมาณ24เราก็ยืดได้ประมาณสูงสุด30
ประมาณเดาๆ
ใช่คือเขามีแค่ไซส์เดียวไง
<laughs>
ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน
ไม่เต๋อนะ สูง 164 ก็ยังใส่ได้ โอเคอะจะพาน้องๆไปถ่ายคลิป vlog เยอะๆ เพราะว่าน้องน่ารัก
ใช่เพราะส่วนใหญ่ก็คือถ่าย vlog อยู่บ้าน
ช่วงนี้คือไปไหนไม่ได้เลยทุกคน โควิด เสื้อเชิ้ตไม่ใช่เสื้อยืด
เสื้อยืดเป็นเสื้อยืด
นี่สีคือแบบ ดูมินิมอลมาก
เฮ้ยเขามีการ์ดมาให้ด้วยหวังว่าพี่จินกับพี่เคสจะชอบนะคะ Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะคะพี่เคส
อันนี้ร้านเขาก็คือจะมีทั้งหมด3สีใช่ไหม ก็จะมีสีขาว แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเบจ แล้วอันนี้จะออกเป็นสี
ฟ้าตุ่นๆ
เดี๋ยวแกะให้ดูไหม มันเป็นเชิ้ต เอ้ย โอ๊ย เสื้อยืดทรงเบสิกเลยเนาะ ข้างหน้าก็จะมี สกรีนลายแบบนี้นะ อุ๊ย น่ารักอ่ะ เป็นเสื้อยืดที่มันมีความแบบคอเล็ก
อ๋อแต่ว่าลำตัวมันจะค่อนข้าง oversize
ค่อนข้าง oversize อ่ะ
อุ้ยไปใส่กระโปรงลูกฟูก
เมื่อกี้กระโปรงมันเป็นสีแนวๆนี้ใช่ไหม นี่ไง
อุ้ยน่ารักสีแบบ
เข้ากัน
สีเหมือนสีประจำช่องอะ
อันนี้ก็คือตัวละประมาณ
259
อันนี้แบรนด์คนไทยเนาะ ออกแบบเองด้วย
ใช่น่ารัก
ไปต่อไปต่อ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นเสื้อกล้ามที่เราอะเคยใส่ถ่ายคลิปออฟฟิศอะ
อ่าที่
แล้วมันเป็นของเคสไงแล้วทีนี้จีนใส่แล้วจีนรู้สึกว่า
เออ
เอ้ย มันน่ารักดี เรารู้สึกว่ามันเป็น item ที่ควรมีติดตู้อะ มันโอเคอะ เราก็เลยไปซื้อมา ก็คือลองวันนั้นแอบใส่ของเคสสีไหนก็คือกดสีนั้นมาเลย
อันนี้ก็ร้านใน Shopee ค่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะ
อันนี้ถูกมาก แต่ว่าก็มันเป็นงานจีนอะเนาะ มันอาจจะมีแบบความได้รุ่ยนิดนึง คือรับได้ราคามันถูกมาก แล้วเราก็
55 บาทเอง
มันมีความน่ารักตรง เขาเรียกอะไรนะ
มันมีความมี detail
สายอะ แล้วลายมันก็คือแบบดูดิ มินิมอล
ลายผ่าลงใส่แล้วรู้สึกว่าแบบอำพรางมันทำให้เพียวขึ้น
ก็เลยไปซื้อตาม แค่นั้นเลย เคสป้ายยา
อุ๊ยน่ารักจังเลยอะสีแบบเบลกี้มาก
แบรนด์นี้คือเขาดังในทวิตมากเลยนะ
แล้วก็แบบตอนนี้ก็คือเขาส่งออกทั้งจีนเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวัน
ญี่ปุ่นไต้หวันแล้วก็อีกหลายประเทศอะคือเยอะมาก เราก็คือตามแบรนด์นี้มาสักพักแล้ว
อยากลองใช้มั่ง
ก็เลยแบบอ่ะได้มาเรียบร้อยแล้วนะกระเป๋าใบนี้เราเลือกเป็นไซส์ M นะคะทุกคน ใบนี้มันอยู่ที่ประมาณราคาพันเกือบ 1,500 มั้งจินซื้อมาประมาณ 1,500 ป่ะ
1590 ปะถ้าจำไม่ผิดจะมีไซส์ M แล้วก็มีไซส์ L
ไซส์ L ด้วยแล้วก็มีไซส์มินิด้วย เราอ่ะจะบอกว่ามันมีของก๊อปเยอะมาก แต่อันเนี้ยเราอ่ะซื้อกับ Official ของเขาเลย
เลยอยากแนะนำว่าถ้าจะสั่งของกระเป๋า Merlin Smith อะทุกคนแนะนำว่าให้สั่ง Official เขาดีกว่านะ ก็จะตามได้ที่ IG แล้วก็ Twitter อย่างที่จินบอก
แต่ว่าหน้าร้านน่ะจริงเคยเห็นนะ เดี๋ยวยังไงใครสนใจลองเข้าไปดูทางตัว IG ของเขาดูก็ได้นะว่าเขามีช็อปขายที่ไหนบ้าง เห็นอยู่แถวๆไอ้เนี้ยอารีป่ะกัมป่ะน่ารักว่าจะไปถ่ายรูปอยู่
ลองไปดู
น่ารักไหม
สีน่ารัก สี pale pink ค่ะทุกคน ดูสดใสมากเลยอะ
อธิบายเป็นภาษาไทยก็คือสีชมพูอมส้มเบาๆ
มีความพีช
ก็คือแค่กล่องเราว่าก็น่ารักแล้วอะดูดิ
นึกถึงแบบกระเป๋าบาร์บี้อะ คอลเลคชันบาร์บี้อะไรประมาณเนี้ย
คือเราอะอยากให้สนับสนุนการซื้อของแท้เนาะ ดูง่ายๆเลยพอเปิดฝากระเป๋ามา นี่ข้างในตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบปั๊มชื่อร้านนะคะ เนี่ยแล้วตรงหมุดตรงเนี้ยเขาก็จะมีชื่อร้านด้วย
ก็วิธีสังเกตอีกอย่างนึงก็คือดูที่ฟอนต์นะทุกคนเนี่ย ฟอนต์บนกล่องอ่ะมันจะต้องเป็นตัวแบบกลมๆอ่ะ เป็นแบบมันไม่ใช่ตัวแนวเหลี่ยมๆอ่ะ เหมือนจะมีให้สแกนด้วยปะในกระเป๋าอ่ะมีไหม
นี่ไง
เนี่ยจะมีโค้ดให้สแกนเกิดมาแล้วลองสแกนแล้วมันเข้าไปที่ Official ร้านอ่ะ อันนี้คือของแท้แน่นอน
อันนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่จินเลือกมา มันจะเป็นใบเล็กกว่า
อุ๊ย
สวยงาม
หนังดูเงาอ่ะ
ดูสวยอ่ะ อุ๊ย อันนี้ดูดิ ข้างหลังมีกระเป๋าให้ด้วย
อุ๊ย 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 ชอบ ชอบ ชอบกระเป๋าที่มันมีข้างหลังเวลาใส่ iPhone เข้าไปในเนี้ย
ค่ะนี่ทุกคน เฮ้ย
เอ๊ะ พอดีเลยแล้วก็แบบใส่บัตร
ใส่ได้
BTS อะไรอย่างเงี้ยเวลาขึ้น
พอดีเป๊ะหุย
รถ อ่ะถูกใจ
เลิฟ ถูกใจสิ่งนี้คง
เขาก็ยังคงความมีเข็มขัดแบบนี้อยู่ มันดูเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
หนังมันดีอ่ะ แล้วก็ปั๊มแบรนด์ตรงนี้ นี่
หนังนุ่มดีจัง ขอจับหน่อย ลื่นๆ มีความลื่นๆ
อ่ะจับสิ
อ๋อไม่ใช่อันนี้ อันนี้หนังคนค่ะ
<laughs>
อันนี้ใส่การ์ดก็ได้อีกอ๋อ คิดว่าน่าจะจุได้อยู่นะ เพราะว่าแบบเนี่ย
ใส่ลิปได้ ใส่power bank ได้ ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้ด้วยนะ มันจะมีความแบบช่องซิปตรงเนี้ย ตัวเนี้ยราคาจะแพงกว่ารุ่นนี้นะทุกคน จะอยู่ที่ประมาณ 1,990 บาท ตัวนี้เวลาสะพายก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ย
อุ๊ย น่ารัก ไป พร้อมออกไปทำงาน เราชอบทรงใบอันนี้จัง มันรู้สึกแบบ ดูพกพาง่ายดี ส่วนถ้าเกิดใครของเยอะจุเยอะก็ตัวแนะนำเป็นตัวนี้เลย อันนี้ของใคร
อันนี้ของจินเอง เคสป้ายา เคสบอกว่ามันน่าจะเหมาะกับจินใช่ไหมตัวเนี้ย
เราวันนั้นเปิด Facebook แล้วก็เขาไลฟ์อยู่อะแล้วก็เฮ้ยมันน่ารักจังเลยอะแล้วก็ถามจินว่าเอาไหมแล้วก็กด CF ให้เลยจ้า
อันนี้คือร้านใน Facebook Page ชื่อ M753 Fashion เคสรู้จักเนาะ ก็ถือว่ารู้จักแหละ เพราะซื้อกันบ่อย
ใช่ ซื้อของเขาบ่อยมากน่ารักดีมันเป็นสไตล์เกาหลีอะ เป็น blazer อุ้ยมันเป็น blazer ขอบปะจิน
ขอบเหรอ อันนี้จะเป็นแนวแบบว่าโตๆหน่อย
เออเอาไว้ใส่แบบทำงานนึกถึงคุณจางมันวอนเลยอะเขาเรียกไงสไตล์แบบ blazer คุณหนู
ได้ไหม
ได้เนี่ยเข้ากับจิน
เนี่ยป้ายเก่ง
น่ารักได้ตัวนี้180ป่ะ
ผ้าทวิตดูใกล้ๆ
ผ้าทวิตด้วย
เราดูแบบทำตะเข็บแบบเป็นสีดำอะ เนี่ย กระเป๋าใช้ได้จริงทุกคน นี่ ตรีตัวนี้ ถ้าใครแบบว่าชอบแนวเสื้อผ้าไปทำงานอะ
เออใช่ร้านนี้แนะนำแล้วก็ถูกและดีแล้วก็เป็นงานแบบสไตล์เกาหลีเลยก็ต้องดูดีๆนะมันจะมีแบบงานก๊อปอะไรแต่เราก็ดูไม่ค่อยออกหรอกเราก็ไม่รู้ว่ามันก๊อปมาจากที่ไหนบ้างเห็นมันน่ารักมันก็ซื้ออะ
ร้านนี้เลย
คือถ้าเกิดใครแบบคิดว่ามันอาจจะก๊อปใหม่เงี้ยทุกคนทักเราได้นะเออเราก็ไม่ค่อยได้ตามสายแฟชั่นมากเท่าไหร่หรอก
อันนี้ก็คือมีทางร้านส่งมาเหมือนกัน เราก็เลยเลือกเป็นนี่เลย สีฟ้าเหมือนสลับร่าง เคสเอาเป็นสีชมพู เพราะว่าจินแบบว่าสอยสีฟ้ามาก่อน แบรนด์ที่เป็นของคนไทยนะ แล้วก็ทำเป็นหมวกคลุมผมอะ เวลาเราสระผมอะทุกคน
ใช่
กว่าผมเราจะแห้งอะ ใช้เวลานาน เราก็คลุมไปเลย
อืม
แล้วทีนี้ไปทำอย่างอื่น ทาครีมนู่นนี่นั่น ปล่อยผมมาอีกทีผมมันจะหมาด แล้วก็ไปเป่าอีกแป๊บเดียวคือมันก็แห้งเลย
นี่ นี่เราก็มีปักเราปักป้ายด้วยนะ K.somedayou
นี่เป็นจิน somedayou นะคะ
จิน someday
คือทางร้านเนี้ยเขาก็จะแบบถามเราเลยว่าอยากได้ฟอนต์ไหน
someday you
อยากได้อักษรอะไร คือเขาจะไอเนี้ยปักให้ฟรีลงบนหมวกคลุมผมตัวนี้นะ อันเนี้ยเวลา
อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
อันเนี้ยจินไว้ใช้เวลาแต่งหน้าหรือว่าทาสกินแคร์
อ๋อ แล้วก็จะเหมือนมีไอเขาเรียกไงที่คาดผมเหมือนมีน้องกระต่ายอยู่บนหัวทุกคนดูสิ
ยังไงลองไปส่อง IG นะคะ แบรนด์ซูวิใช่ไหม
ซูวิ BKK ค่ะ
นี่แบรนด์นี้เลยซูวิ
ไอจีนี่เลย
ตัวสุดท้ายแล้วปะ อันเนี้ยจะมาเป็นธีมต้นไม้นะคะทุกคน
<laughs> เออใช่
ใส่ ต้น
ถ้าเราใส่คู่กัน
เติบโตรดน้ำได้แล้ว
นี่ นี่ <laughs> มาในธีมต้นไม้
<laughs> ต้นไม้ อันนี้เป็นแบรนด์ของคนไทย
ออกแบบเองตัดเอง
ออกแบบเองตัดเอง cutting ดีมากทุกคน
จากร้าน YSMS Band ค่ะของคนไทย
ดูตะเข็บเย็บที่ขา ดี มันไม่เหมือนงานจีนนะทุกคน แล้วประเด็นคือผ้าดีมาก ดูความผิวของผ้า
รู้สึกว่าผ้าใส่สบายเนี่ยอันนี้เป็นผ้าลินินปะใช่ไหม
อ่ะ อันเนี้ยผ้าลินิน
ใส่แล้วมันจะโปร่งมันจะรู้สึกไม่ร้อน
ใครแบบชอบแนวเสื้อครอป เพราะว่าเคสจะแบบใส่เสื้อแนวยาวๆไม่ได้ ก็จะเป็นเนี่ย ก็เลยแบบ
ด้วยความเป็นคนตัวสั้นเราก็เลยใส่เป็นเสื้อขอบส่วนใหญ่เราชอบใส่เสื้อขอบ
ถูกใจเลยใช่ไหมอันเนี้ย นี่คือเคส ก็คือเคสอะใช่ไหม สไตล์เคส
<laughs>
ส่วนจินจะเลือกมาเป็นกางเกง คือด้วยความที่แบบหนีไม่พ้นกับกางเกงสีน้ำตาลอีกแล้วนะคะ อันนี้จินใส่เป็นไซส์ M นะ เอวจะอยู่ที่ประมาณ26 27 ประมาณเนี้ย เราเผื่อกินด้วย เผื่อเราแบบอ้วนขึ้นกระทันหัน
เป็นคนไม่ชอบใส่กางเกงแน่นใช่ไหมจีน่าชอบใส่กางเกงเผื่อ
ใช่ๆมันไม่สบายตัว มันก็เลยจะดูแบบตัวใหญ่ๆหน่อย detail ของเขาก็คือจะเป็นขอบหนานะ เวลาใส่กางเกงขอบหนาแล้วมันเหมือนเน้นช่วง
มันทำให้ดูมีเอว
เป็นงาน handmade ด้วยนี่ไง ป้ายเขา ของคนไทย อุดหนุนคนไทยนะคะทุกคน ลองไปดูนะ ถ้าใครชอบแบบเสื้อผ้าสไตล์ทำงานที่แบบว่าผ้าดีๆ cutting เนียบๆ ก็ลองไปดูร้านนี้ดูเนาะ
โอเคหมดแล้ว
เหนื่อยมากทุกคน
unbox จบแล้วค่ะ
<sighs> ไม่คิดว่า unbox มันจะเหนื่อยขนาดนี้นะ
มันเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ไม่รู้ของที่เราสั่งมาแล้วก็สะสมมาแล้วของที่เขาส่งมาให้อีกคือแค่ของ1อาทิตย์ขนาดนี้
ใช่ เฮ้อไม่ก็
ถ้าสะสมมาอีกเดือนนึง
มันก็จะล้นบ้านไง โอ้ไม่ได้นะ
ต้นคริสต์ไงเป็นต้นคริสต์มาสเลย
<laughs> ก็ยังไงก็หวังว่าสิ่งที่เรา unpack มันจะแบบว่า
ช่วยแนะนำทุกคนได้คือ
ไม่ป้ายยาทุกคนได้นะคะ
อ๋อ <laughs> ป้ายยาทุกคนใครชอบตรงไหนก็ไปซื้อ
ไปซื้อ กิเลสก็คือดับด้วยการซื้อนะคะทุกคน
ก็จะเห็นก็สไตล์เคสกับจินก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้าเราซื้ออะไรกันมาอีกก็จะเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวมา
<laughs> นี่
unpack ให้ดูอีกเนาะ
ก็สิ่งที่เราเลือกกันมาก็คือเลือกมาจากใจแล้วนะคะทุกคน เป็น unboxing EP 3 เราหายจาก
ใช่
unboxing ที่เป็น unboxing ยาวๆอะตั้งแต่เดือนมิถุนาตั้งแต่ที่เราเปิดช่องครั้งแรก
ใช่ แต่ว่าอาจจะเป็นเสื้อผ้าของกินของใช้หรือว่าของแต่งห้องเพราะว่า
ยังไงก็รอติดตามเนาะ ยังไงก็ฝากติดตาม unbox อื่นๆอีกนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะ ขอบคุณที่รับชมมานานขนาดนี้
บ๊ายบาย
อย่าลืมนะ ป้ายยาแล้ว